รถหรูในฝันจะไม่ได้อยู่แค่ในฝันอีกต่อไปค่ะสำหรับใครที่กำลังอยากเป็นเจ้าของเบนซ์และ บี เอ็ม สักวันหนึ่งในชีวิตฉันต้องได้เป็นเจ้าของเบนซ์ก่อนตาย วันนี้นะคะ รถมือสองคนเชียงใหม่ทำให้ฝันคุณเป็นจริงได้ด้วยเบนซ์และ บี เอ็ม ที่ราคาถูกกว่ารถใหม่หลายล้านเลยค่ะนำขบวนโดยนี่เลยเบนซ์ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Mercedes-Benz ซี สามร้อย สองพันสิบห้า โอ้โห แรงมาทั้งคู่เนี่ยทะลุ สองร้อย แรงทุกคัน และตามมาด้วยนี่เลยค่ะ เอส แอล เค สองร้อย นะคะ รถในฝันของหนุ่มๆ หลายๆ คนวันนี้ฝันจะเป็นจริงได้ด้วยราคาไม่ถึงล้าน ตามมาด้วย บี เอ็ม ค่ะ สาวก Beamer ต้องมานะคะ คันนี้เนี่ย โอ้โห ราคาแค่ แปดแสน กว่าบาท โปรโมชั่นเด็ดๆ จากรถมือสองคนเชียงใหม่สำหรับรถยุโรปยังรอคุณอยู่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ หน้าธนูทั้งสองคัน เบนซ์นะคะ อี สามร้อย Blue Efficiency ชอบรุ่นไหนสามารถมาเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ กับโปรโมชั่นดีๆ ของรถมือสองคนเชียงใหม่ของเรา ที่กำลังจะระเบิดตัวในช่วงมอเตอร์โชว์นี้นะคะ อยากได้รถยุโรปสักคันหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนดี แวะมาดูก่อนได้ที่รถมือสองคนเชียงใหม่ค่ะ พร้อมบริการดูแลลูกค้าหลังการขายทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อได้ เรามีบริการส่งทั่วประเทศค่ะ